คำพูดที่เราใช้กับตัวเอง มีอำนาจมากกว่าที่เราคิด มันสามารถสร้างพลังให้เราลุกขึ้นสู้ หรือทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจและท้อแท้ หากคุณเคยพูดกับตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้หรอก หรือมันคงไม่สำเร็จหรอก คุณกำลังพูดสิ่งที่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราบอกตัวเองว่าฉันทำได้ หรือฉันจะพยายามให้เต็มที่ มันจะทำให้เรามีกำลังใจและมั่นใจขึ้นมาก การพูดกับตัวเองให้มีพลัง เริ่มจากการหยุดพูดในสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง หยุดคิดในแง่ลบ และหันมาพูดกับตัวเองในเชิงบวก โดยเฉพาะในช่วงที่เรารู้สึกท้อแท้ หรือเจออุปสรรค หากเราเชื่อในตัวเองว่าเราทำได้ เราจะไม่ยอมแพ้และพยายามอย่างเต็มที่ วิธีการพูดกับตัวเองให้มีพลัง เริ่มต้นจากการยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป การยอมรับข้อบกพร่องจะทำให้เรารู้จักตัวเอง และสามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ทุกครั้งที่เราพูดในเชิงบวก มันจะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เราไปต่อได้ ลองหันมาพูดกับตัวเองในแบบที่ให้พลังบวก พูดว่าฉันสามารถทำได้ ฉันมีความสามารถ ฉันจะทำให้ดีที่สุด คำพูดเหล่านี้มีพลังที่จะพลิกชีวิตเราได้ มันไม่ได้หมายถึงการหลอกตัวเอง แต่หมายถึงการปรับวิธีคิด และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง การพูดกับตัวเองให้มีพลังจะช่วยให้คุณ ไม่ยอมแพ้แม้ในเวลาที่ยากลำบาก มันจะทำให้คุณเห็นโอกาสในความท้าทาย แทนที่จะมองเห็นแค่ปัญหา ดังนั้น หยุดพูดทำร้ายตัวเองได้แล้ว พูดในสิ่งที่สร้างพลังให้ตัวเอง และชีวิตคุณจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เชื่อเถอะครับ พลังของคำพูดนั้นมหาศาล แค่เริ่มพูดในทางที่ดีขึ้น ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเช่นกัน การพูดกับตัวเองที่มีพลังนั้นเริ่มต้นจากการรู้จักตนเองให้ลึกซึ้งมากขึ้น เราต้องมองเห็นข้อดีในตัวเองแม้ ในช่วงเวลาที่รู้สึกแย่ ความรู้สึกที่ว่าเราไม่เพียงพอ หรือไม่เก่งพอมักจะมาจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่เราต้องจำไว้ว่าทุกคนมีเส้นทาง และจังหวะชีวิตของตัวเอง การตั้งเป้าหมายให้ตัวเองจะช่วยให้เรามีทิศทางที่ชัดเจน แต่ที่สำคัญที่สุดคือการไม่ตีกรอบตัวเอง บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างให้ดีแบบสมบูรณ์แบบ แต่ความจริงคือไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในโลกนี้ การยอมรับว่าเราไม่ต้อง perfect ทุกครั้ง จะทำให้เราลดความเครียด และมีความสุขกับการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องกังวลหากบางครั้งเราไม่สามารถทำได้ตามที่หวัง สิ่งสำคัญคือการรู้จักลุกขึ้นใหม่ และพยายามต่อไป การพูดกับตัวเองในแง่บวกจะช่วยให้เรามีแรงผลักดันไปข้างหน้า คำพูดที่ดีจะทำให้เรารู้สึกมีพลังในทุกๆวัน มันทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความสามารถในการปรับตัว และไม่ยอมแพ้คือกุญแจสำคัญ อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน การฝึกฝนตัวเองด้วยคำพูดที่สร้างพลังบวกจะทำให้เรามองโลกในมุมที่ต่างออกไป แทนที่จะคิดว่าเราทำไม่ได้หรือไม่สำเร็จเราควรคิดว่าเราทำได้หากเราพยายาม ทุกครั้งที่เราพูดในเชิงบวกกับตัวเอง มันจะสร้างพลังใจให้เราเดินหน้าต่อไปได้เสมอ ทุกคำพูดที่เราใช้กับตัวเองในวันนี้ จะเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าในอนาคต อย่าท้อแท้กับการล้มเหลว เพราะมันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เมื่อเราเรียนรู้จากความผิดพลาด เราจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและฉลาดขึ้น ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงอุปสรรค แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเอาชนะมัน และทุกๆก้าวที่เราเดินไปข้างหน้า จะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น การพูดกับตัวเองให้มีพลังนั้น ไม่ได้หมายถึงการหลอกตัวเองว่า ไม่มีปัญหาหรือความท้าทาย แต่คือการยอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมาแล้ว เลือกที่จะมองมันในแง่บวก บางครั้งชีวิตอาจจะทดสอบเราในวิธีที่ไม่คาดคิด แต่เมื่อเรามีมุมมองที่ดีเราจะเห็นโอกาสในทุกๆ อุปสรรค ทุกคำพูดที่เราพูดกับตัวเองนั้นสะท้อนถึงการที่เรามองตัวเองในลักษณะไหน หากเราพูดกับตัวเองในลักษณะที่สร้างแรงบันดาลใจและมุ่งมั่น เราจะดึงดูดพลังบวกจากภายใน และภายนอกเข้ามาในชีวิต การพูดว่าฉันทำได้ หรือฉันจะลองใหม่อีกครั้ง จะทำให้เรามีกำลังใจในการเผชิญกับสิ่งที่ยากลำบาก ในขณะที่คำพูดลบๆ เช่น ฉันไม่เก่งพอ หรือมันไม่คุ้มที่จะพยายาม จะทำให้เราหยุดการเดินทางของเรา และหลุดออกจากเส้นทางที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไร จงจำไว้ว่าคุณคือคนที่สามารถปรับตัวได้ ทุกความท้าทายคือโอกาสในการพัฒนาและเติบโต การเลือกที่จะใช้คำพูดที่สร้างพลังจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และทำให้เราไม่ยอมแพ้ ในวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันยากเกินไป การบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ หรือฉันยังมีโอกาสจะช่วยเติมพลังให้กับจิตใจ มันไม่เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงความผิดพลาด แต่เป็นการเข้าใจว่าความผิดพลาดนั้นคือการเรียนรู้ และทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น อย่าลืมว่าทุกก้าวที่เราหยุดพูดในสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง และเริ่มพูดในสิ่งที่สร้างพลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต แค่เริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงคำพูดเล็กๆ ก็สามารถทำให้เราเห็นโลกในแง่ดีขึ้น และมีความหวังมากขึ้นในทุกๆวัน พลังของคำพูดนั้นมีอิทธิพลมากกว่าที่เราคิด และการพูดกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ จะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆวัน เมื่อเราพูดกับตัวเองในแง่บวกเรากำลังฝึกฝนตัวเอง ให้มีทัศนคติที่ดีต่อทุกสถานการณ์ การฝึกคิดในแง่ดีไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้สึกเครียดหรือเหนื่อยบ้าง แต่คือการทำให้เรามีกำลังใจที่จะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ สิ่งที่เราพูดกับตัวเองในแต่ละวันมีพลังในการกำหนดทิศทางของชีวิตเรา เมื่อเราบอกตัวเองว่าฉันสามารถทำมันได้ หรือฉันจะเรียนรู้จากความล้มเหลว มันทำให้เราไม่มองเห็นความท้าทายเป็นอุปสรรคที่ขวางทาง แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การสร้างทัศนคติที่ดีเริ่มจากการเลือกคำพูดที่เราใช้กับตัวเอง ทุกครั้งที่เราพูดคำที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของเรา และทำให้เรามีความมั่นใจในการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ คำพูดที่ดีไม่เพียงแค่ช่วยเสริมพลังให้กับจิตใจ แต่ยังช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ และกล้าหาญในการตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้ บางทีเราจำเป็นต้องหยุด และพูดกับตัวเองว่า มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งฉันยังสามารถกลับมาทำใหม่ได้เสมอ การให้กำลังใจตัวเองในช่วงเวลาที่ยากลำบากคือสิ่งสำคัญ เพราะมันจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะลุกขึ้น และเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทุกคนมีวันที่รู้สึกอ่อนล้าและท้อแท้ แต่การที่เรารู้จักพูดกับตัวเองในแง่บวกจะช่วยให้เราผ่านพ้นมันไปได้ จงจำไว้ว่าคุณไม่ต้องเผชิญกับทุกอย่างคนเดียว คำพูดที่คุณใช้กับตัวเอง มีพลังในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง และช่วยให้คุณมีความกล้าในการเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายในชีวิต การพูดกับตัวเองในแง่บวกไม่ได้หมายความว่าเราต้องปฏิเสธความรู้สึกหรือความจริงที่เกิดขึ้น แต่หมายถึงการยอมรับมัน และเลือกที่จะตอบสนองในทางที่สร้างสรรค์ ความรู้สึกท้อแท้ หรือผิดหวังนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต แต่สิ่งที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าคือวิธีที่เราตอบสนองต่อความรู้สึกเหล่านั้น แทนที่จะจมอยู่ในความคิดลบ และบอกตัวเองว่ามันยากเกินไป ลองเปลี่ยนเป็นคำพูดที่ช่วยเสริมพลังอย่าง ฉันจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เพียงแค่การเปลี่ยนคำพูดเล็กๆ น้อยๆ นี้ จะช่วยให้คุณเห็นโอกาสมากขึ้น ความคิดในเชิงบวกจะทำให้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความมุ่งมั่น และมีทัศนคติที่ดี แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาครอบงำเรา บางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนโลกกำลังทดสอบเรา แต่แทนที่จะเห็นมันเป็นการทดสอบที่ยากเกินไป เราควรเห็นมันเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น การพูดกับตัวเองอย่างสร้างพลังทำให้เรามีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง แม้ในวันที่รู้สึกอ่อนล้า และเหนื่อยล้าเราก็สามารถพูดกับตัวเองว่า ฉันสามารถทำมันได้ คำพูดเหล่านี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และทำให้เรามีกำลังใจที่จะเดินต่อไป การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคคือสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในที่สุด ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงความยากลำบาก แต่คือการรู้จักลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งหลังจากที่เราล้ม เมื่อเราพูดกับตัวเองในเชิงบวก และเชื่อในตัวเอง เราจะเห็นว่าอุปสรรคที่เคยยากเย็นกลับกลายเป็นบทเรียนที่มีค่า ในทุกๆก้าวที่เราเดินไปข้างหน้าเราจะเริ่มรู้สึกถึงพลังที่เรามีอยู่ภายใน และเมื่อเราพูดกับตัวเองในทางที่สร้างสรรค์ ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่เราเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกครั้งที่เราพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ หรือฉันจะลองอีกครั้ง มันเหมือนกับการปลดล็อกศักยภาพที่เรามีอยู่ภายในตัวเราเอง การให้กำลังใจตัวเองไม่ใช่แค่การพูดคำที่ดี แต่ยังเป็นการยอมรับว่าเรากำลังทำดีที่สุดในขณะนั้น การไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากทำให้เราเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในทุกๆสถานการณ์เราสามารถเลือกที่จะมองมันเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เราทุกคนมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อย และท้อแต่การไม่ยอมให้ความคิดลบครอบงำ เป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปได้ การฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวกไม่ใช่เรื่องง่ายในช่วงแรก แต่ถ้าเราทำมันบ่อยๆ ทุกวันมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของนิสัย ที่ช่วยเสริมพลังให้กับชีวิตเรา บางครั้งเรามีความกลัวที่จะล้มเหลว แต่จงจำไว้ว่าความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงจุดจบ มันเป็นแค่การเรียนรู้ที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นในครั้งถัดไป ความล้มเหลวอาจจะฟังดูเป็นคำที่น่ากลัว แต่ถ้าเรามองมันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเก่งขึ้น มันจะทำให้เราไม่กลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ การพูดกับตัวเองในแง่บวกจะทำให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะพบว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรามีพลังที่จะจัดการและหาทางออกเสมอ สิ่งสำคัญคือการรู้จักการให้อภัยตัวเองเมื่อเราทำผิดพลาด การเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เมื่อเราเริ่มพูดกับตัวเองในทางที่ดีขึ้นเราจะรู้สึกถึงพลังที่เข้ามาสู่ชีวิตเรา มันจะกลายเป็นแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความมั่นใจมากขึ้น จำไว้ว่าทุกคำพูดที่เราใช้กับตัวเองสร้างผลลัพธ์ในชีวิตของเรา การพูดในทางบวกจะทำให้เรามีจิตใจที่แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกๆ อุปสรรค การพูดกับตัวเองในแง่บวกไม่ใช่แค่การสร้างคำพูดที่ดี แต่เป็นการฝึกฝนให้เรามีทัศนคติที่ถูกต้องต่อชีวิต มันไม่ใช่เรื่องแค่ของคำพูด แต่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราคิดและรู้สึก เมื่อเราเริ่มต้นด้วยคำพูดที่ดีเราจะเห็นว่าเรามีพลังในการควบคุมชีวิตตัวเองมากขึ้น การฝึกการคิดบวกทำให้เรามองเห็นโอกาสในสถานการณ์ที่คนอื่นอาจเห็นเป็นแค่ปัญหา เราไม่จำเป็นต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนถึงจะรู้สึกดี แต่สามารถเลือกที่จะมองหาความดีในสถานการณ์นั้นได้ ทุกครั้งที่เราเผชิญกับความท้าทาย เรามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง และยิ่งเราเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันจะทำได้ หรือมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง เราจะรู้สึกเหมือนมีพลังใจที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้ สิ่งที่ทำให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้คือการเลือกที่จะมองไปข้างหน้า หากเรามัวแต่จมอยู่กับคำพูดลบๆ หรือความผิดหวังเราจะไม่สามารถก้าวต่อไปได้ การพูดกับตัวเองในแง่บวกไม่ได้หมายความว่าเราต้อง perfect ในทุกด้าน แต่คือการยอมรับว่าความผิดพลาด และความท้าทายเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโต เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะมองเห็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองแม้ ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ทุกๆคำพูดที่เราพูดกับตัวเองสร้างผลกระทบต่อการตัดสินใจ และการกระทำของเรา ดังนั้นการพูดในเชิงบวกจะไม่เพียงแค่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าเราสามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ การมีความเชื่อมั่นในตัวเองคือกุญแจสำคัญ ในการทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ และสิ่งที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง ได้ก็คือการพูดกับตัวเองในแง่บวกในทุกวัน เมื่อเราพูดกับตัวเองในแง่บวกมันจะค่อยๆสร้างการเปลี่ยนแปลงในจิตใจ และวิธีคิดของเรา ทุกคำพูดที่เราเลือกใช้สะท้อนถึงวิธีที่เรามองตัวเองและชีวิต หากเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการพูดว่า วันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุด หรือฉันจะรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาอย่างมั่นใจ มันจะช่วยให้เรามีกำลังใจ และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างมั่นคง การเลือกใช้คำพูดที่ดีต่อใจไม่เพียง แต่ช่วยสร้างพลังให้เราในวันนี้ แต่ยังช่วยฝึกให้เรามีทัศนคติที่ดีในระยะยาว เมื่อเราพูดกับตัวเองในเชิงบวกเรากำลังฝึกให้ตัวเองคิดในแง่ที่สร้างสรรค์ เราเริ่มเห็นความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์แม้ ในวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างดูมืดมน ความท้าทายไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในชีวิต แต่การที่เรามีวิธีคิดที่ดีจะช่วยให้เรามองเห็นทางออก การพูดกับตัวเองในแง่บวกไม่ได้แปลว่า เราจะไม่เจอความยากลำบาก แต่มันช่วยให้เรารู้ว่าเราไม่ต้องเผชิญมันคนเดียว ทุกครั้งที่เราพูดกับตัวเองว่า ฉันจะทำมัน หรือฉันจะไม่ยอมแพ้ เรากำลังบอกตัวเองว่าเราเชื่อในศักยภาพของตัวเอง และเรามีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้น คำพูดเหล่านี้อาจจะฟังดูง่าย แต่พวกมันมีพลังในการพลิกชีวิต ทุกคำพูดที่เราเลือกใช้กับตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิตได้ การฝึกพูดกับตัวเองในแง่บวก จะทำให้เราไม่ยอมแพ้ในยามที่เจออุปสรรค และยิ่งเราฝึกพูดในเชิงบวกมากเท่าไหร่ เราจะเริ่มเห็นโอกาสมากขึ้นในชีวิต และสามารถรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น การฝึกพูดกับตัวเองในแง่บวกยังช่วยให้เราสามารถสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ เมื่อเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด หรือความยากลำบากความยืดหยุ่นนี้ จะทำให้เรายอมรับและปรับตัวได้เร็วขึ้น คำพูดที่เราพูดกับตัวเองในช่วงเวลานั้น จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการฟื้นฟู และกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง การรู้จักพูดคำที่ให้กำลังใจตัวเอง เช่น ฉันมีความสามารถในการปรับตัว หรือทุกอย่างจะผ่านไปได้ จะช่วยให้เรามีทัศนคติที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยความหวังแม้ว่า สถานการณ์รอบตัวจะดูท้าทาย ความสำคัญของการพูดกับตัวเองคือการสร้างความเข้าใจในตัวเองว่าทุกความล้มเหลวและอุปสรรค เป็นเพียงบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป การพูดในแง่บวกไม่ใช่แค่การทำให้จิตใจเราแข็งแรงขึ้น แต่ยังช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แม้เมื่อเรามีข้อบกพร่อง หรือทำผิดพลาดเราก็สามารถบอกตัวเองว่า มันโอเคฉันจะทำให้ดีกว่าในครั้งถัดไป การให้อภัยตัวเองในช่วงเวลาที่ผิดพลาด ก็เป็นสิ่งสำคัญในการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มันทำให้เรารู้สึกว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดเราได้แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เราสามารถพูดกับตัวเองในเชิงบวกในช่วงเวลาที่ท้าทาย เราจะรู้สึกว่าเรามีพลังมากขึ้น ไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคอะไร เราจะรู้ว่ามันไม่สามารถหยุดเราจากการก้าวไปข้างหน้าได้ ทุกการฝึกฝนในการพูดกับตัวเองในแง่บวก เป็นการพัฒนาตัวเองในทุกๆ ด้าน มันช่วยให้เราไม่เพียงแต่เห็นทางออกในปัญหาต่างๆ แต่ยังทำให้เราเติบโตขึ้นจากการเผชิญหน้ากับมัน